ตอนในบ้านทำอะไรกิน
ทำอะไรกิน นี่เดี๋ยวกินขนม ผัดข้าวเมื่อเช้า ข้าวเย็นมันเหลือ
หมายถึงว่า อย่าบอกว่าข้าวผัดเมื่อเช้านะไม่ใช่ข้าวเมื่อวาน
ผัดเมื่อวาน
เสือเพิ่งมานึกออกตอนกินเสร็จแล้วนะบอกเอ๊ะ เมื่อวานไม่ได้เห็นหุงข้าวนะ สรุปแล้วเป็นข้าว2 วันก่อน ตรงเนี้ย จากใจดีเนี่ยเอาโต๊ะชุดหนึ่งโต๊ะชุดหนึ่งมาตั้งเป็นสำหรับ open air มุมถ่ายรูประหว่างนั่งรอเข้าห้องน้ำเห็นไหม เห็นไหมที่ร้านกาแฟอเมซอนที่โทนไงข้างๆห้องน้ำก็จะมีมุม นั่งพักผ่อนนั่งรอ เผื่อคนอยู่เข้าห้องน้ำคนเยอะ
เล็กลาวจะไปทางไหน
โพสเลยเนาะ ตรงนี้จะต้องโล่ง
พ่อ
อาจารย์เอาไว้ทีหลังนะย่านยาวๆ
อืมอืม อืม
ทำไมเราไม่ใส่ตรงนี้ อันนี้มันยาวมาถึงนี่
เราเลิกกัน
เดี๋ยวมันมีรอยต่ออย่าเพิ่ง มันจะดูใส่เลย ไปทางโน้นเลย หางดูหาง ใส่เลยนะ
อันนี้ก็เล็กอันนี้นะเบิดเลย
หมดเลย
เอามันเบิดได้บ่เอาอีกรอบหนึง
มันเบิดอยู่ดอก
มันมีเบิดแต่มันไหลออก
เออเดี๋ยวมันจะไม่ได้เขียนไปไม่ไหว
ไปเบิ่งแล้วนะ ไปบ่
มันก็เทอะทะไงเนี่ยหางมันโผล่เนี่ยดึงหางไปนิดนึง นี่ดึงหางนี้
ไปบ่
ได้
ไปบ่บัดนี้
ได้
ไป
อืม
ไปเดี๋ยวไป ไปสต็อป
เราก็ตั้งกล้องให้เขายาวๆยิงยาวไปเลย
ไปรอถ่ายตูดค่อยตรงข้างนี้เลย
รอถ่ายตูดค่อยมาสั่นวะ เราก็จะเข็นไปไว้
เอา
ฮะไปสิ ไป
สวยเนี่ย
เรื่อยๆป้าไทยบ้านแข็งแรง
จะเอายังไงจ๊ะ
ก็ดันไปสิ
ดังขึ้นไปเลยเหรอ
เออ
อย่างงั้นเชียวเหรอ มันไม่ไหลมาใส่สรีเราเหรอ
เออ ไม่ใส่
อ้าวยก
อีกยกยกยก นั่นแหละขนทีนี้นะ ถ้าเราเอากล้องวาง ข้างทาง มันก็จะนักเลงไป
นี่นักเลงของจริง
ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้ อันนี้ย่า เอาบัวเนาะ
นี่นะ
หนึ่งสอง
อะไร เดี๋ยวสองอัน เผื่อเขานึกออกว่า เขายังไม่ให้เอามาเก็บนะมอง
จะเอาปลาไปเนี่ยเหมือน ใต้ตึกที่อยู่กรุงเทพ
เสียจริง
นิวเวิลด์
เออ
ห้างนิวเวิลด์
ตึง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 
ใครรู้จักห้างนิวเวิลด์บ้าง
เสร็จไปแล้ว
อยู่ตรงเขตบางลำพู
เสร็จไปแล้วนะคะ
นั่งนั่งจะเอา
เอาปุ๊มานั่งเล่นรีวิวดอกไม้แล้วเนี่ยปุ๊มานั่งตรงนี้แล้ว
เร็ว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 
ป้าเอาวิวดอก
เร็วๆสิดอกไม้สวย
เป็นไง
ก็เดี๋ยวสิ
ๆมาจบคลิปกัน
อยู่ในท่ามกลางดอกไม้
ก็อย่าลืมเนาะคลิปนี้ดูให้พวกเราอย่างน้อย
5 นาท
5 นาที
ี
แล้วก็ยอดวิวเท่าไหร่ก็ได้ขอให้ชนะช่องย่า
อาชี
อาชิ
บอกย่าชีไม่มาเหรอ
8ไหมเนี่ยเมื่อกี้ 8ยังไม่ได้ดู
แปดแล้ว
น่าจะ
หรือว่าลืมกดก็ไม่รู้
แปดแล้วแปดแล้ว
8 กันหมด
โอเคขอบคุณคร
คลิปนี้ก็ขอบัคุณค่ะ
บ
ยังเหลืออีกรถนึง
เออ
เราไม่เป็นไรรอบสองไม่ถ่ายแล้ว รอบสองไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวเขาเบื่อ
ไปกันค่ะ
โอ้ยเวลาแค่นี้เอาของคลิปอีกแล้ว
ภารกิจ ท้ายทุ่ง เป็นอันที่สำเร็จยังอีก1 คันรถ แต่เรา
กี่นาทีกันแน่
คลิปเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า รถมอเตอร์ไซค์ใครมา
ค่อย ก็ถ่ายพร้อมกันเนาะ
อ๋อ9 กว่าโอเค
ไปกัน
เดี๋ยวเราก็ไปทำเร็วๆด้วยไงตอนที่เราขนลงอ่ะตอนขนขึ้นก็ได้ทำให้เร็วๆให้เหลือแค่8พอ
แต่ว่าตอนเป็นระยะระยะ